สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาฆ่าบอสกรงกระดูกกันนะครับ เย้ ไอสัตว์บอสตัวสุดท้ายของกูเลยเนี่ย ฆ่าอย่างง่ายอ่ะบอสตัวนั้น วิ่งไปแป๊บหนึ่ง ไปนะครับ ท่านผู้ชม นี่จะถึงแล้ว บอสกระโหลกมันกระโปกเว้ย สมชื่อเลยกระโหลกกะลา สมชื่อเลยนะบอสกระโหลกมันนะ สมชื่อเลยสมชื่อเลยสมชื่อเลยซะสมชื่อเลยนะสมชื่อเลยสมชื่อสมชื่อเลยเอาเมท900จะแข่งป่ะแข่งป่ะ ฮะฮะแขนหัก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  หัวปั่นเป็นดิจิตอลโอ้ กินยาเลย อาเพนยา อยู่แค่หัวมันนะท่านผู้ชม จิ้มอย่างรวดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าปรับอย่างนี้ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบมันจะตายแล้วหนูไม่ชอบ โอ้โหมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อ้า ชนะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงินเงินเงินจงมาเงินจงมา นี่มันหนังสืออะไรกันเนี่ย ไอ้บอส นี่มันหนังสืออะไรครับ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจหนังสืออะไรเนี่ย มันนิดเดียวเว้ย หนังสืออะไร ว้าว สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ